ค่ะป้าเดือนมาจากอุดรเด้อค่ะเด้อป้าเดือนมาได้2 มื้อแล้ว ป้าเดือนมาวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารหนึ่งมื้อนี้วันอังคาร นี่ป้าเดือนกำลังสิไปเบิ่งอัน เห็นนั่นบ่าวใจว่าเงิน YouTube ออกป้าเดือนสิไปอันธนาคาร ลองเบิ่งว่าสิออกแท้บ่ ป้าเดือนอยากไปรู้จักว่าเงินนั่น YouTube ออกบ่ แต่ว่าเขาบ่มีอีเมลมาหาป้าเดือนดอกแต่ว่าป้าเดือนยังสิไปเบิ่งซื่อๆ ไปอัปเดตสมุดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งดูว่า เขาบ่เพิ่นบอกว่าเขา ป้าเดือนสิไปลองเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยเขาจะ เขาคือจั่งอั่นเขาเจ้าว่า มื้อนี้วันที่21เนาะเห็นนั่นเพิ่นเว้าให้ฟังเมื่อวาน มื้อนี้วันที่21เนาะ เออ ว่าสิไปเบิ่งสิเอาสมุดไปสอดเบิ่งไปปักเบิ่งว่า อันสิได้กินเงิน YouTube บ่ซั้นเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าป้าเดือนส่งให้อันนั้น เขาเจ้าเบิ่งแล้วเขาเจ้าก็ว่าได้ออกมื้อนี้ล่ะหั้งว่าจั่งซั้น ก็สิไปเบิ่งก่อนเนาะ สิไปเบิ่งเห็นกับหูกับตาก่อน แต่ว่ามื้อวานนี่เขามี อีเมลอั่นแจ้งมาป้าเดือนแจ้งมาว่าอิหยังบุป้าเดือนอ่านก็บ่อั่นเข้าใจปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่เกี่ยวกับเรื่องเงินดอกจักเรื่องอันเกี่ยวกับ อิหยังแท็บเล็ตจั่งซี้ล่ะป้าเดือนบ่เข้าใจเนาะ บ่เข้าใจที่เขาแจ้งอีเมลมาป้าเดือนนั่นกำลังเบิ่งอั่น กำลังเบิ่งหยังน้อตอนนั้นน้อจั่งซี้ล่ะ อันนี้สี่แยกกันสะพาน สี่แยกสะพานควายแม่นบ่ เออสี่แยกสะพานควายพี่น้องเอ้ย อันนั้นบิ๊กซี มีป้ายบิ๊กซีเพิ่นใหญ่ๆเพิ่นน่ะพี่น้อง นั่นบิ๊กซีเด้อค่ะเด้อบิ๊กซี อันนี้บิ๊กซีสะพานควาย แม่นๆนี่ล่ะทหารไทยมันอยู่ทางนี้ล่ะ นี่สะพานควายเด้อพี่น้องเอ้ยป้าเดือนกำลังนั่น ป้าเดือนมาตอนบ่ายบ่ใครมีรถเท่าใดดอก คันมายามมื้อเช้าคนจั่งค่อยหลาย อันนี้ป้าเดือนมาบ่าย บ่ายคัก มากลับรถอยู่นี่ล่ะอยู่แถวบางซื่อ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ถนนราชพฤกษ์ อันนี้ถนนราชพฤกษ์เด้อค่ะเด้อ วิภาวดีรังสิตลาดพร้าวไปทาง ผู้ใดคิดฮอดบ้านอยู่เมืองนอกเมืองนาเบิ่งคลิปป้าเดือนเด้อค่ะเด้อป้าเดือนสิถ่ายให้เบิ่ง นี่เบิ่งพี่น้อง ถนนหม้องนี้เขาเจ้า มันเลี้ยวหลายหม้องเนาะป้าเดือนก็บ่รู้จักเขาเจ้าเขียนว่าถนนราชพฤกษ์ ไปได้หลายหม้อง อันนี้ สะพานบางซื่อเด้อค่ะเด้อค่ะสะพานน้อยๆเขาเขียนว่าบางซื่อ เบิ่งนกอินทรีตัวบักใหญ่พุ่นน่ะ ฮอดแล้วติ นี่ดอก บ่ทันฮอด โอ้พ้นจากสะพานกล้วยทางพ้นมาสะพานกล้วยทางพี่แล้วพี่น้อง เพราะว่าไปกลับรถ สะพานควาย ไปกลับรถเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อก็สิฮอดแล้วนี่เราป้าเดือนสิลองสิเอาสมุดไปสอนลองเบิ่ง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงาม สวัสดีค่ะขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ